สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ข่าวสารวันนี้นะครับสมศักดิ์ถกผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขจัดโรคอ้วน เป็นหนึ่งใน เอ็น ซี ดี เป็นวาระแห่งชาติ ดันหมอนวดเฉพาะทางเจ็ดกลุ่มอาการเพราะฉะนั้นใครที่รอเรื่องของหมอนวดไทย วันนี้มีความคืบหน้าด้วยนะครับ ที่ประชุมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขมีการติดตามเรื่องของพรบสม ซึ่งตอนนี้ยังคงค้างขั้นตอนเรื่องของกองทุนหมุนเวียน ของกรมบัญชีกลางแต่ เรื่องที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เราสนใจคือเรื่องเงินกู้ชกสสมนะครับที่ ใช้เงินฌาปนกิจอสมค้ำประกัน ซึ่งจะกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจะเริ่มให้กู้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้พร้อมกับเดินหน้า การป้องกันโรค เอ็น ซี ดี เป็นวาระแห่งชาติจัดให้โรคอ้วน อยู่ในกลุ่มอาการเร่งป้องกันด้านกรมการแพทย์แผนไทย จะยกระดับหมอนวดเฉพาะทาง เจ็ด กลุ่มอาการหวังสร้างเศรษฐกิจ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ ภายหลังจากที่ท่านประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขถึงการติดตามความก้าวหน้า ร่างพรบสมของหน่วยงาน ในกระทรวงสาธารณสุขว่าร่างพรบสมซึ่งยังคงค้างอยู่ขั้นตอนของคณะกรรมการนโยบายกองทุนหมุนเวียนกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ที่ยังต้องมีการชี้แจงข้อมูลการจัดตั้งกองทุน ซึ่งจะมีการประชุมอีกครั้งหากผ่านไปได้ ก็จะมีกฎหมายหรือร่างพรบสมเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ส่วนความคืบหน้าเงินกู้อสมที่ใช้หลักประกัน ก็คือเงินชกสสมเพื่อให้อสมกู้ได้ หนึ่งแสน บาทดอกเบี้ยร้อยละหกต่อปี ก็จะเริ่มดำเนินการในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้นะ ไม่รู้ใครเป็นคิวแรกนะ อย่าไปต่อแถวรอที่หน้าธกสนะครับ ก็ทยอยทยอยไปนะ นายสมศักดิ์กล่าวว่าในที่ประชุมได้รับทราบผลการงานขับเคลื่อนโครงการคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ที่มีความคืบหน้าไปมากโดยเฉพาะแนวทางที่จะขอให้ครม.รับเป็นวาระแห่งชาติ มีการแยกกิจกรรมต่างๆที่จะดำเนินการที่ประชุมได้มีการให้โรคอ้วน อยู่ในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ด้วย เพราะโรคอ้วนเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน นอกจากนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้รายงานว่าประชาชนได้รับคำแนะนำในการนับขาบ เกี่ยวกับการคัดกรองสุขภาพประชาชนโดยอสม ภาพรวมทั้งประเทศจำนวน สิบสองล้านเจ็ดหมื่นห้าพั พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เป้าหมายปีนี้ต้องมีความต้องการให้นับได้ ห้าสิบ ล้านคน ประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้รับการคัดกรอง เอ็น ซี ดี มีการให้อสมแนะนำเรื่องการนับขาบคัดกรองสุขภาพประชาชนทั่วประเทศร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสองเก้า จากเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ นายสมศักดิ์กล่าวว่า อีกเรื่องที่สำคัญคือกรมการแพทย์ แผนไทยเนี่ยรายงานการยกระดับหมอนวดไทยเพิ่มจำนวนหมอนวดเฉพาะทาง เจ็ด กลุ่ม เจ็ด กลุ่มมีอะไรบ้างครับ ประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่ง ก็ปวดกล้ามเนื้อเยื่อพังผืดหรือออฟฟิศซินโดรม กลุ่มที่สองคือหัวไหล่ติด กลุ่มสามคือนิ้วล็อก กลุ่มสี่คือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทหรือสลักเพชร กลุ่มที่ห้าคือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กลุ่มที่หกอัมพฤกษ์อัมพาต และกลุ่มที่เจ็ดคือกลุ่มระบบสืบพันธุ์ยกระดับหมอนวดไทยนะครับ เพื่อจะให้มีการเพิ่มค่าแรงนะ เรื่องนี้จะสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศได้มหาศาล นี่คือคำแถลงนะครับ หรือการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พี่น้องสมที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ก็สมใจแล้วนะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็เรื่องของโรคอ้วน เขาก็ให้เป็นวาระแห่งชาติอยู่ในกลุ่มของ เอ็น ซี ดี และก็สาระสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของหมอนวดแผนไทยก็ยกระดับหมอนวดเฉพาะทาง เจ็ด สาขา เจ็ด กลุ่มอาการ เพื่อจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีค่าแรงมากขึ้นนะ เพื่อให้สังคมไทยนะครับ มี หมอนวดที่มาจากอสมอบรมเนี่ยนะ แล้วก็เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจ สาระสำคัญวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ สองสาม เรื่องหลักที่ให้พี่น้องสมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารร่วมกัน ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่ฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ